คันนี้ Ford Next Gen Ranger รุ่นสปอร์ต ฟรีชุดแต่งกันชนหน้า wide พร้อมล้อแม็กขอบ 20 ไปดูกันค่ะว่าคันนี้เมโลดี้ใส่อะไรให้พี่เขาบ้าง ด้านหน้ากระจังหน้า Ford หล่อๆมากับตัวหนังสือสีดำล้วนพร้อมกับไฟ mini light 3 จุดแสงสีส้มค่ะ เสริมอักษรอะคริลิกสีดำตัดกับตัวรถสีขาวได้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวมากๆเลย ด้านล่างหล่อๆมากับชุดครอบกันชนหน้าของ Y นะคะ ที่เป็นงานสีดำตัดกับตัวรถสีขาวได้อย่างลงตัวมากๆ และด้านข้างนะคะหล่อๆมากับตัวคิ้วกันสาดไม่ใช่ ตัวนี้เป็นคิ้วล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ สีดำล้วน ตัวนี้ติดกิ๊บล็อกด้านล่าง แล้วก็ยิงซิลิโคนเก็บงานด้านบนให้นะคะ คู่มากับงานล้อแม็กของแวมไพร์ขอบ 20 สวยมากๆ พร้อมกับยางซูแม็กซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 27555 R20 ตัวนี้เป็นงาน all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งทางเรียบแล้วก็ทางออฟโรดเลย และยังเก็บตัวปีกนกเป็นของงานออปชั่นสีแดงให้กับลูกค้าด้วย ไฮไลท์ยังไม่ได้จบแค่ตรงนี้ค่ะทุกคน มาเจอกับนี่เลยค่ะ บันไดข้างนะคะ ตัวงานเหล็กของ Hamer นะคะ หล่อๆแบบนี้เป็นงานไฟฟ้านะคะ เวลาที่เราปิดประตู เขาก็จะเก็บให้ แล้วเวลาที่เราเปิดประตูก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคน โอ้โห และขาดไม่ได้กับ Outlander นะคะ roll bar ที่ใช้งานได้จริงพร้อมกับครอบท้ายกระบะนะคะ สีดำล้วน bumper Ford แบบนี้ใส่ไปเลย รอบคันแบบนี้ใครที่สนใจ Ford Next Gen Ranger สามารถโทร 0991966505 Ford พระนครมอเตอร์สาขารังสิตเมโลดี้ยินดีแต่งรถให้ค่ะ บ๊ายบาย